สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเนาะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วนะครับ สวัสดีสำหรับเช้าวัน เช้าวันพุธนะครับ เช้าวันพุธที่สาม ธันวาคมนะครับ สองห้าหกแปดนะครับ วันนี้ก็ตรงกับ ขึ้นสิบสามค่ำเดือนอ้ายนะครับ ปี มะเสงนะครับ วันนี้นี่ก็จะมา Live สดนะครับ ภาพบรรยากาศ คณะพระสงฆ์เนาะ พระอาจารย์เส็งแล้วก็คณะพระสงฆ์ วัดถ้ำนมผา เดินบิณฑบาตนะครับ รับบิณฑบาตอยู่ที่บ้านหนองแซงสร้อยนะครับ อำเภอหนองวัวซอจังหวัด อุดรธานีนะครับ เป็นเช่นเคยเนาะ สำหรับตอนเช้าๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วเนาะ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กดส่งดาว เพื่อเป็นกำลังใจให้นิกด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากร่วมทำบุญเนาะ อยากร่วมทำบุญ ตักบาตรบิณฑบาตออนไลน์นะครับ กับพระอาจารย์เส็งแล้วก็คณะพระสงฆ์วัดถ้ำนมผา นะครับ ท่านก็ยินดีนะครับ ก็ร่วม ทำบุญตักบาตรบิณฑบาตออนไลน์ได้ที่เนาะ ธนาคารกรุงไทยนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งสามแปดแปด นะครับ ศูนย์เก้าสี่หก พระนาวิทย์แดงพรมนะครับ เป็นหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์เส็ง นะครับ ที่วัดถ้ำนมผาก็ใช้หมายเลขบัญชีเดียวเนาะ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะปักหมุดไว้ตรงหน้าไลฟ์ให้เนาะ เผื่อ ท่านผู้ชม ทางบ้าน อยากร่วมอยากร่วมทำบุญตักบาตร นะครับ บิณฑบาตออนไลน์ กับพระอาจารย์เส็งคณะพระสงฆ์วัดถ้ำนม นมผานะครับ วันนี้ก็อากาศอากาศก็เย็นเย็นอยู่นิดนึงเนาะ แต่ไม่เย็นมากนะครับ กำลังเย็นสบายสบายเลย แค่นี้นะครับ วันนี้คณะพระสงฆ์นะครับวัดถ้ำนมผา ลงมาสิบลูกนะครับ สิบลูก คุณสุวินีนะครับร่วมทำบุญใส่บาตรด้วยแล้วนะครับ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ กับคุณสุวินีเนาะ เย็นนะครับ อากาศเย็นตอนนี้ก็ชาวบ้านก็เริ่มทยอย ออกมาทำบุญตักบาตรกันแล้วเนาะ สำหรับตอนเช้าๆนะครับ อ่า เมื่อวานนี้ก็มี อ่า มีคนเนาะ อ่า มีคน ที่ อ่า ติดต่อเนาะ ติดต่อมา อ่า ว่า อ่า อยาก อยากมาบวชวัดถ้ำนมผานะครับ อยากมาบวชวัดถ้ำนมผา
หนาวหลายก็บ่อาบน้ำ
อ่า ต้อง อ่า ต้อง อ่า ต้องทำอย่างไรนะครับเนาะ
สวัสดีคุณวิเศษนะคะพี่วิเศษ
สำหรับท่านใดที่อยากมาบวชเนาะ อยากมาบวชอยู่ ตอน ตอนนี้ก็พระอาจารย์ก็ยังรับอยู่นะครับ บวชพระเนาะ วานติดต่อมาสองคน พระอาจารย์ก็ยังรับอยู่นะครับเนาะ <coughs> ให้ ให้เข้ามาลอง อ่า ลอง ลอง ลองปฏิบัติดูเนาะ อ่า ลอง ลองอยู่ดูก่อนนะครับ อ่า ว่าท่านจะอยู่ได้ไหมเนาะ เพราะว่า อ่า มัน มันอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือน เหมือนที่ท่านคิดนะครับ อ่า หรือชอบอย่างนั้น อย่างนี้อยู่แล้วก็ ก็ดีเนาะ อ่า อยู่ อ่า ไฟตามกุฏิเราไม่ค่อยมีเนาะ
ด้วยนะคะพูดเพราะให้ความรู้เยอะนะคะ
ไฟบางกุฏิเราไม่ค่อยมี
สวัสดีคุณตั้งใจทำ
น้ำก็พอใช้อยู่นะครับ แต่หน้าแล้งนี่ก็อาจจะขาดนิดนึง นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง อ่ากำลัง หา หาที่ หาน้ำอยู่เนาะ อ่า เตรียมตัวไว้นะครับ เตรียมตัวไว้เนิ่นๆนะครับ อ่า สำหรับท่านใดที่อยากมาบวชก็ อ่า เข้ามาได้เลยเนาะ อ่า ให้ลองมาปฏิบัติธรรมดูก่อนก็ได้ มาดูสถานที่ก่อนก็ได้ หรือว่าตั้งใจไว้แล้วก็ อ่า เอาแค่ตัวแล้วก็บัตรประชาชนมาแค่นั้นนะครับเนาะ เพราะว่าบัตรประชาชนนี้ก็ต้อง อ่า เอา ถ่าย <coughs> ถ่ายเอกสารเนาะ อ่า ไปให้ อ่า อุปัชฌาย์ที่จะบวชให้นะครับ เลยต้องได้ใช้เนาะ ลองมาดูก่อนเนาะ อาจารย์ว่าไม่ยากหรอกนะครับ อ่าถ้าจะบวชนะครับ แต่กลัวอยู่ อยู่ไม่ได้อยู่ยากเนาะ เพราะว่ามันเป็นป่าเป็นเขา อ่า อยากให้ลองมาดูก่อนนะครับ อ่า ถ้า ถ้าว่าคิดว่าอยู่ได้แล้วนะครับ อ่า คิดว่าอยู่ได้ อ่า ก็โอเคนะครับ อาจารย์ก็จะ โทรหาอุปัชฌาย์เนาะ นัดวันบวช ท่องเอสาหังได้แล้วอย่างนี้เนาะ ก็มา ท่องเอสาหังได้ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะเดินนำขบวนเนาะ ด้วย พระอาจารย์เส็งนะครับ สิรินทโลนะครับ เจ้าอาวาส วัดถ้ำนมผาเนาะ ว่าไม่ วันนี้ว่าไม่เย็นก็เย็นอยู่เนาะครับเนาะ เดินไปเดินมา เอ๊ะ เป็นเย็นเย็น <laughs> พี่แม็กนี้ไม่กลัวนะครับ <laughs> ว่าเสื้อ เสื้อแขน เสื้อแขนยาวมันเกะกะ <laughs> เสื้อแขนสั้น เร็วๆนี้เนาะ เร็วๆนี้เราก็จะ เร็วๆนี้ พระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ พระอาจารย์เส็งเนาะ ก็จะมี จิต จิตนิมนต์เนาะ จิตนิมนต์ทางภาคเหนือนะครับ ตอนนี้ยังไม่ลงตารางนะครับ กำลัง กำลังหา ที่อยู่อยู่นะครับ กำลังหาที่อยู่ หาที่ ที่ จี พี เอส เนาะ ปักหมุดอยู่เนาะ ก็จะ <coughs> เดินทางไปสี่วันห้าวันนะครับ ก็จะออกเดินทางตั้งแต่วัน ที่ สิบสามนะครับ สิบสาม จนถึง สิบเจ็ด เนาะ เดินทางกลับวัดนะครับ วันที่ สิบสาม นี้เราก็จะ ฉันเช้าเสร็จเราก็จะออกเดินทางไป ที่ ที่เชียงรายนะครับ ที่เชียงราย วัดหลวงพ่อภาวัตนะครับ วัด วัดป่าตึงงามเนาะ ใช่ไหม <laughs> ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็อยู่นั้นวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบห้า นี้ไปสันเช้าอยู่ที่ ที่เชียงรายอีก นะครับ สันเช้าอยู่เชียง ที่เชียงรายที่ ที่บ้านคุณนางนะครับเนาะ แล้วก็สันเช้าเสร็จก็ ก็ออกเดินทางนะครับ ก็ออกเดินทางมาที่สุโขทัยเนาะ มา มาพักอยู่ที่ สวนคุณนานะครับ สวนคุณนา สันเช้าที่สวนคุณนาเนาะ ที่สุโขทัย วันที่สิบหกครับ สิบหก สันเช้าเสร็จ ก็จะ ก็จะออกเดินทางไปที่ มัชฌิมาฟาร์มเนาะ ไปพักที่มัชฌิมาฟาร์ม ที่ ที่ไร่เสียต้องนะครับ เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็บิณฑบาต ฉันเช้า ที่เขาค้อเพชรบูรณ์ที่ ที่ กะเหรี่ยง กะเหรี่ยงแห่งหนึ่งนะครับ ไปบิณฑบาตที่นั่นแล้วก็ฉันเช้าอยู่ที่มัชฌิมาฟาร์ม ฉันเช้าเสร็จก็ออกเดินทางกลับวัดนะครับ คร่าวๆเนาะ คร่าวๆ ประมาณคร่าวๆ ป๊าด <laughs>
บ่หนาว
คุณพันนิดานะครับ ร่วมทำบุญนะครับ สามร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ พี่ลีโอ พี่ลีโอ <laughs> ชื่อโอเนาะ พี่โอนี่ แต่แปลไป ไปหลายอย่าง <laughs> เออ
ลีโอครับ
ลีโอ <laughs> ถ้าอยู่เมืองนอกนี่ก็ลีโอนะ
ลีโอกับโอเว่น
กับโอเว่น
คนเดียวมีสามชื่อ
<laughs> คนเดียวมีสามชื่อนะ พี่ลีโอนี่ก็มาปฏิบัติธรรม ตอนแรกมา มาตอนที่พระอาจารย์ตะวันมาเนาะ แล้วก็ติดใจอยากมาอีกเนี่ย กลับมาอีกก็จะ อยู่ถึงถึงวันศุกร์เนาะ
ใช่วันศุกร์
เออ ถึงวันศุกร์
ไป มีธุระไปข้างนอกครับ
มีธุระเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เนาะ ตอนนี้กำลัง กำลังฝึกกำลังฝึก เห็นว่าจะบวช <laughs> กำลังฝึกนะครับ พี่โออยู่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่จังหวัดอุดรนี่ครับอำเภอกุดจับ
โอ้ อ๋ออยู่กุจับอยู่ใกล้ๆกันนี่ อยู่ไม่ไกล
ส่งลูกเมียเรียนหนังสือ ส่งลูกเมียเรียนหนังสือแล้วบ่
กลับเมื่อบ้านแล้วดิ
นี่พี่ พี่ดีโอเนี่ย โอ้เป็นสังกะรีวันแรกนี่คล่องเลยเคยเคยเป็นมาก่อนไหมครับ โอ้เคยเคยเนาะ
เป็นหลายวัด
อ๋อไปหลายวัดแล้ว
คนนี้จน
ก็จะมาอยู่กับเราเนาะ หลายวันนะครับ ตอนนี้ก็กุฏิก็ยังว่างอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซน ผู้หญิง โซน ผู้ชายเนาะก็ยังว่างอยู่ นะครับ ใครที่อยากมาปฏิบัติธรรมมา หาที่ภาวนาก็มาได้เนาะ เรา ยินดีต้อนรับเสมอ นะครับเนาะ ถ้าไม่ใครไม่มีรถมาก็ มาลงที่อุดรเนาะอุดรแล้วก็ ต่อรถ ต่อรถ มา ที่หนองวัวซอ หนองวัวซอก็ได้นะครับ ต่อรถมาหนองวัวซอหรือว่าถ้า ไม่มีรถอยู่นั่นก็ค่อยติดต่อมาเนาะ เดี๋ยว เราให้คนทางวัดไปรับนะครับ ถ้าคนที่มีรถนี่ก็กลัวมาไม่ถูกเนาะ ให้ปักหมุดมาที่ โรงเรียนก็ได้ โรงเรียนบ้านหนองแสงสร้อย มันจะขึ้นเลย ไม่โรงเรียนก็วัดเนาะวัดหนองแสงสร้อยก็ก็ ก็มาถึง ถึงที่บ้านหนองแสงสร้อยแล้วเนาะ หน้าวัดหนองแซงสร้อยแล้วเราก็ ค่อยถามถามร้านค้าก็ได้ถามชาวบ้านก็ได้ ทางขึ้นวัดถ้ำนมผาอยู่ทางไหนเนาะ แล้วก็ ค่อยไปตามป้ายนะครับ ค่อยไปตามป้าย ถ้าเรา ปัก จี พี เอส มา ที่วัดถ้ำนมผาเลยนี่มันจะ มันจะพาเข้าป่ามันเนาะ ป่ามันป่าอ้อย ป่า สวนยางเนาะมันพาไปหมดแหละนะครับ แล้วก็ป่าดงดิบมันพาไปหมดเนาะแล้วก็ถนนนี่ก็ โอ้มันพาไปลำบากนะครับ มันพาหลงไม่ถึงวัดหรอกนะครับ มันพาหลงไม่ถึงวัด ต้องปักหมุดมาที่บ้านหนองแซงสร้อยก่อน นะครับ เราค่อยถามทางชาวบ้าน แล้วก็ไปตามป้ายเนาะ ป้ายเก่าเรานี่ก็ มันมันเริ่มหายไปแล้ว นะครับตอนนี้ก็กำลัง ทำทำป้ายใหม่ อยู่นะครับเนาะ ทำป้ายใหม่ มีมีคนที่จะทำป้ายใหม่ ให้มาติดไว้อยู่นะครับเนาะ เราก็จะทำ ทำแกะแกะแผ่นไม้แหละนะครับเนาะ แผ่นไม้ดีๆหน่อยตอนนี้ก็ก็กำลังหาร้านที่จะทำอยู่ <laughs> ที่ใกล้ๆเราเนาะ
น้องเพลงมาเรียนที่อุดร
ว่าจะแกะเป็น แกะเป็นตัวหนังสือ แกะเป็นตัวหนังสือ แล้วค่อย ทาสี เนาะ ระบายสี ตามไปเนาะ หรือว่าให้ทางร้านเขาทำหมด แต่แถวนี้ ยังไม่เห็นร้านเลยนะครับเนาะ จะทำแบบเสาดีๆให้เนาะตามทางทางแยกนะครับ ป้ายเก่านี่มัน อ่ามันเล็กบางทีมันก็หายไปแล้วนะครับ อ่าแอดมินนะครับ อ่าโคราชเนาะโคราชอุดร แล้วอุดรไปหนองบัวซอเดินทาง รถโดยสาร ประจำทาง ถึงไหมครับเนาะ อ่า เราไปลงที่ ถ้าเป็นโคราชเนาะ ถ้าเป็นโคราชเรา ไปลงที่อุดร อุดรก็ได้นะครับ อุดรแล้วก็ค่อยต่อ รถมาที่ หนองวัวซอนะครับหนองวัวซอ ถ้าไม่ถ้าไม่มีรถเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปรับนะครับ เดี๋ยวนี้ไปรับ ประมาณสิบกว่าโลมั้ง ประมาณสิบยี่สิบโลเนี่ย ถ้าถ้ามีรถอยู่หนองวัวซอก็ หาให้ให้ต่อให้ หามอเตอร์ไซค์ก็ได้เนาะมอเตอร์ไซค์ อันนี้เข้ามาก็ได้นะครับ หรือจะเหมารถมาจากอุดรก็ได้เนาะ ขึ้นวัดถ้ำนมผา จากอุดร จากอุดร จากวัดไปอุดรนี่ประมาณ ห้าสิบโลได้เนาะ ถ้า ถ้าเราต่อจากอุดรมาหนองวัวซอนี่มันจะใกล้ นะครับมันจะใกล้เข้าไปหน่อย ประมาณสิบกว่าโลประมาณนี้นะครับ ใกล้ใกล้บ้านหนองแสงสร้อย นะครับ ถ้าไม่มีรถจริงๆเดี๋ยวนี้ไปรับเนาะ เดี๋ยวนี้ขี่รถแป๊บเดียวเนาะไปรับ
มาถ่ายรูปมาก่อน มาโรงเรียนนะ
ตอนที่จะมาค่อย อ่าค่อย ค่อยติดต่อมาทางในเพจก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวนี้เอาเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เบอร์โทรไว้ให้ ค่อยแชทเข้ามาเนาะ ร่วมทำบุญตักบาตรนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษนี่อ่านไม่ออกเนาะเรื่องขอกราบอภัยด้วยเนาะ นี่ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ จ้าแล้วพ่อ เอาสองร้อย
ค่ะ
ได้เป็นสามร้อยเลยครับ
อยากไฟเขียวรอ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ วันเสาร์พระอาจารย์เนาะพระอาจารย์ก็จะพา ขึ้นบนเขาเนาะ ไป ไลฟ์สดภาวนา อยู่บนเขานะครับ อยู่บนเขากันนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากมาร่วมเนาะ อยากมาร่วมโต้ลมหนาวกับเรา ก็มาได้เนาะ ก็มาได้เนาะวันเสาร์ อาจารย์ว่าจะพาไปทางทับสูง ทับสูงทับเสบียงนะครับ ไปทางโน้นนะครับ ขึ้นไปอีกเนาะ ขึ้น ถ้ำใหญ่อยู่ อยู่ซ้ายมือแต่ทับสูง ถ้ำเสบียงนี่อยู่ขวามือนะ หนาวแม่ <laughs> ว่าหนาวบ่แม่ หนาวบ่แม่
ไข้แน่อยู่มื้อนี้
ใครก็สู้มือเนาะแม่เนาะ พี่ส่งเป็นหนาวเลยแม่
หนาว สภาพไปดูก่อนว่ามันหนาว
เอ้พ่อขึ้นมาอยู่ด่าเขา
เออ ธรรมดาร้านค้าเนาะ
<laughs>
เอาได้ดอกร้านค้าลงไปเนาะ
วันนี้
โอ้ย
วันนี้ก็จะเดินนำขบวนนะครับ ด้วยพระอาจารย์เสงนะครับศิรินทโลเจ้าวาดวัดถ้ำนมผาต่อมาก็เป็นครูบาโกนะครับ พระปณิโมกข์ที่วัดถ้ำนมผาเราต่อมาเป็นหลวงพ่อครูบากรุณาเนาะหลวงพ่อ บุญช่วยครูบาปอนะครับ หลวงพ่อปีชานะครับ แล้วก็ ครูบาจิมมี่ นะครับ แล้วก็ครูบาแมนนะครับ อ่าแล้วก็หลวง หลวงพ่ออ้วนนะครับ แล้วก็หลวงพ่อโตเนาะ แม่เอาปังโกจักห้าสิบบาทนะครับ ห้าสิบบาท ห้าสิบ อ่าวันนี้นะครับ วันนี้นี่ก็ ร่วมทำบุญเนาะสิบบาทนะครับอ่านี่ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับภาษาอังกฤษนี่อ่านไม่ออกเนาะนี่โง่เนาะ อ่านี่ก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อ่าวันนี้นี่ก็ขอทำการปิด Live สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเย็นนี้นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยพบ อ่า กับอาจารย์เนาะอาจารย์ก็จะ Live สดสนทนาธรรม เวลาหกโมงเย็นนะครับ วันนี้น่าจะเป็นลานต้นโพเนาะเราจะไปเทสสัญญาณที่นั่นดูว่าสัญญาณจะดีกว่าอยู่ในศาลาไหมเนาะ เดี๋ยวค่อยพบกันเนาะวันนี้ ตอน หกโมงเย็นวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ